แมวน้อยผจญภัยตอนที่ 7 หรือแมวฮีโร่กับความรัก วงเล็บเปิดทีไม่คาดคิดวงเล็บปิด เช้าวันใหม่หลังจากภารกิจช่วยมุกสำเร็จผจญตื่นขึ้นพร้อมแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านใต้สะพานเขามองไปเห็นมุกกำลังล้างหน้า
กลางท้องนาที่ราบใหญ่ สายลมพัดผ่านเบาๆ
ในแอ่งน้ำอย่างเรียบร้อย
เสียงพินกล่อมไปกับเงาของความฝันที่ยังคงมี
ส่วนเจ้าพุงยังกลครอกจนสะพานสั่น ผจญพึมพำเบาๆ แมวตัวใหญ่ราชการขุนเขาขนาดนั้นข้าเห็นแล้วตามข้าเลยมุกหันมาพอดีพูดอะไรนะ
หัวใจอ้ายนั้นบอกเคยมี ยังฮักเจ้าอยู่ทุกนาที ถึงอยู่ห่างไกลแสนไกลก็ยังฮักเจ้าไม่เคยเปลี่ยนใจ
ผจญสะดุ้งอ๋อเปล่า ข้าพูดว่าน่านน้ำวันนี้สวยจังเลยฮะฮะ วงเล็บเปิดทั้งข้างล่างคือท่อระบายน้ำวงเล็บปิด
ฮักอยู่กลางใจเรื่อยไป แม้หนทางจะไกลแค่ไหน
หลังจากนั้น ทั้งสามตัวออกเดินทางไปหาปลาทูน่ามื้อเช้า
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีคำใด
พอจนนึกแผนจิตในใจ
มาแทนฮักแท้
ต้องทำให้มุกเห็นว่าข้าเก่ง
ที่ใจมี
เขากระโดดขึ้นรั้วบ้านคนเพื่อโชว์ความคล่องตัว แล้วพลาดตกลงถังขยะ ตุบมุกหัวเราะกั้นไม่อยู่ เจ้าผจญนี้คือท่าโซใช่ไหมผจญหน้าแดงแน่นอน ข้าตั้งใจตกเพื่อทดสอบแรงกระแทกของถัง
ท้องฟ้าที่มืดมน
เจ้าพุงเดินเข้ามาพร้อมปลาทูน่าชิ้นหนึ่ง
ก็ยังส่องแสงแห่งรัก
ข้าแค่เดินเฉยยอยๆก็ได้ปลามาแล้ว
แม้ทางไกลจะเป็นฝัน
นายตกถังอยู่ทำไมเนี่ยแต่พอทั้งสามได้กินปลาด้วยกัน
แต่ว่าหัวใจยังมั่นรัก มองดูดวงดาวบนฟ้า
มุกก็พูดเสียงเบา ข้าไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้มาก่อนเลย
คิดถึงเธอทุกเวลา
ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งข้าไว้บนเรือวันนั้น
แม้จะอยู่แสนไกลนักนะหัวใจก็ยังฮักตั้งแต่มา
ผจญยิ้ม ข้าสัญญาเลยว่าข้าจะอยู่กับเจ้ากับพุง ไม่ว่าภารกิจไหนก็ตาม
ฮักอยู่กลางใจเรื่อยไป
เจ้าพุงรีบพูด
แม้หนทางจะไกลแค่ไหน
ร่วมภารกิจหาปลาเช้าด้วยใช่ไหม เพราะข้าหิวอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีคำใด
ทั้งสามหัวเราะด้วยกันเสียงดังตอนนั้นเอง
มาแทนฮักแท้ที่ใจ
แสงแดดสะท้อนจากน้ำเป็นประกายเหมือนแสงทองผจญมองมุกอีกครั้งในใจคิดว่า
มี
อาจจะไม่ใช่แค่ปลาทูน่าที่ข้าตามหา แต่อาจจะเป็นหัวใจของแมวสาวคนนั้นด้วย
ฮักอยู่กลางใจเรื่อยไป